กฎการซื้อขายแลกเปลี่ยนและการพนันภายในเกม Zone Four ข้อที่ หนึ่ง ห้ามซื้อขาย ไอ ดี และข้อมูลตัวละคร ห้ามกระทำการสื่อถึงการซื้อขาย ไอ ดี และตัวละครไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อม ฝ่าฝืนระงับบัญชีถาวร ข้อที่ สอง ความรับผิดชอบต่อบัญชี หากมอบสิทธิ์การเข้าถึงบัญชีให้กับผู้เล่นอื่น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าประมาท เจ้าของบัญชีจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดเองทุกกรณีเท่านั้น ทีมงานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ข้อที่ สาม ห้ามการพนันภายในเกม ห้ามจัดหรือมีส่วนร่วมการพนันทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะแลกเป็นเงินสด หรือว่าแลกเป็นเงินจริง หรือว่าแลกเป็นเงินในเกม หรือไอเทม ฝ่าฝืนระงับบัญชีถาวร และไม่สามารถเรียกร้องใดๆได้อีก ข้อที่ สี่ ธุรกรรมด้วยเงินในเกม Zone Four โปรดตรวจสอบให้รอบคอบก่อนซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนเงินในเกมไอเทมความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้เล่นจะต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด ข้อที่ ห้า การให้หรือโอนไอเทมโดยสมัครใจ ทีมงานไม่รับผิดชอบต่อความเสียหายหรือการสูญเสียทุกกรณี ข้อที่ หก การฉ้อโกงหรือหลอกลวงโดยเจตนา เช่น การตั้งร้านค้าราคาไม่ตรงกับที่ขาย หลอกลวงด้วยไอเทมที่ขายกันโดยเจตนา บทลงโทษครั้งที่หนึ่งระงับ เจ็ด วัน บทลงโทษครั้งที่สองระงับ สามสิบ วัน บทลงโทษครั้งที่สามระงับถาวร ข้อที่ เจ็ด ห้ามผู้เล่นซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทมเงินในเกม Zone Four เป็นเงินจริง ยกเว้นการซื้อขายผ่าน แซด เอ็ม เท่านั้น ห้ามทำหรือสื่อถึงการขายด้วยเงินจริงในทุกกรณีในภายในเกมทุกกรณีเช่นโข่งสาธารณะหรือหน้าโปรไฟล์ต่างๆ บทลงโทษครั้งที่หนึ่งระงับบัญชี สาม วัน บทลงโทษครั้งที่สองระงับบัญชีถาวร ยกตัวอย่างเช่นจงใจเปลี่ยนคำจากคำว่าบาทเป็นบุตรหรืออื่นๆที่สื่อความหมายในทิศทางเดียวกัน ผู้เล่นตั้งใจข่งเพื่อขายเงิน M โดยการนำ แซด เอ็ม มาแอบอ้าง ตัวอย่าง
พี่ฮาพี่ฮา แซด เอ็ม รับเงิน M เปล่าครับ rate ยี่สิบสี่มี ยี่สิบเจ็ด M ครับพี่
ข่งใส่ตัวเลขแต่ไม่บอกสกุลเงินเช่น
ขาย สิบสี่ M สนสิบ
ข้อที่ แปด การตัดสินขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและดุลพินิจของทีมงาน โดยทุกกรณีที่เกิดการลงโทษไม่ว่าจะเป็นการตักเตือน การระงับ ไอ ดี สามารถขอคำชี้แจงจากทีมงานได้ และรายละเอียดกฎกติกาฉบับเต็มดูได้ที่ โซน โฟร์ เอ็กซ์ตรีม ดอท คอม ก็นะครับจากทั้ง แปด ข้อนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ กฎเหล่านี้แนะนำให้ทำตามนะครับอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ เพราะกฎเหล่านี้มีไว้ให้สังคมเกมที่ดีขึ้น พวกเราเป็นผู้เล่นก็อยากเล่นเกมให้สนุกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทำตามกฎกันด้วยนะครับ เกมจะได้สนุกขึ้นเยอะเลยนะครับ อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจ อย่าไปซีลงไปซีเรียสนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับ เพื่อยอด subscribe เราจะได้พุ่งทะยานไปถึง หนึ่งหมื่น subscribe กันเลยนะครับสำหรับวันนี้ MuCrazy บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ